สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมันเป็นเสาร์วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับฝากประชาสัมพันธ์นะตอนนี้มียังอะไรสดไลฟ์สดใน Facebook Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะ Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมาชมบรรยากาศสดๆเหมือนกันทางไลฟ์สดใน Facebook ครับแจ้งวันหยุดใหม่อันไม่หยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเอามื้อนี้ควายเข้าสนามหนาแน่นเลยนะครับผู้ชมก็หลายอยู่นะครับ บรรยากาศซื้อขายกันเสาหันจ่ายเงินกันก็เห็นหลายเจ้าอยู่นะครับเอามื้อนี้พอไปได้อยู่นะครับ สภาพของว่าเบิ้งนะครับไปเบิ้งนะครับ ราคาเป็นยังไงแน่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ อาทิตย์นี้ เดี๋ยวนะครับ ก่อนสิปิดอาทิตย์นี้นะเบิ่งกันนะพี่น้องแม่ลูก แม่ลูกลูกแม่แม่นบ่ครับเนี่ยของเจ้า แม่ลูกเจ้าบาทนะครับแม่ลูก
แม่ลูกสี่สาม
สี่หมื่นสามพันเอาแม่ลูกสี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสามแม่สูงประมาณร้อยสามสิบบวกร้อยสามสิบสามร้อยสามห้า ร้อยสามสิบบวกครับ สี่หมื่นสามพันราคาเปิดเนาะ ลูกตัวแม่ครับ กระดานหลังประมาณสี่สิบเส้นใหญ่กระดานหลังใหญ่นะครับแม่ส่วงแคบดีครับเอาหางยาวดีอยู่ หางยาวดีเล็บกอดดีเล็บงามครับเอาได้เล็บได้หาง ได้หลัง นะครับอ่างกันลึกครับอ่างกันลึกเอา ขวัญ มงคลก็มีทัดมาลาสองดอก สองหูเลยนะครับทัดมาลาสองดอกหูซ้ายหูขวาครบนะครับ เอาเล็บกอดดีกำไลกับคาบสี่ขา สี่สิบสามมันอยากมันอยาก หน้าตาก็ออกสายพัฒนาได้ละแม่เพิ่นก็ได้นะครับ ลูกก็ได้อ้างนะครับลูกก็ได้อ้างอยู่นะครับ ทรงลูกใส่ได้เลยแม่นี่นะครับ ครับ สี่หมื่นสามพัน สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์ เก้าเก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้าเก้า
สองศูนย์สอง
สองศูนย์สอง
สามหนึ่งสี่
สามหนึ่งสี่นะสนใจโทษมาสอบถามกันนะครับ นะขวัญ สองทางกับนี่นะครับหน้าตาสายพัฒนาอยู่ครับ ครับ ครับเบิ่งให้ เมื่อนี้หนาแน่นอยู่นะครับมี มีควายตัวนึง มีมูหลายตัวหนึ่ง มีมูหลายตัวหนึ่งเข่าสนามหนึ่งไอ้มินพยายามเร่งอยู่นะครับเอาโดนแล้วไปเห็นมูหลายไปหน่อยครับ มูหลาไปเห็นเข่าสนามโดนแล้ว
เป็นท้องเก้าเดือนแล้วครับ
ค่าจักบาทนะครับ
สามหมื่นเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ด
ตรวจแล้วครับไปตรวจเมื่อกี้
ตรวจมาแล้วผ่านแล้วเก้าเดือนนะสันนะมูลา เลือดเกือบแปดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ ยัน <laughs> เห็นของดำยัน โอ้ยนะครับ ครับสามสิบเก้าหางยาวครับสายสายโค้งสางสายน้ำนมนะครับ สำหรับ นะครับสำหรับเอ่อ ฟาร์มใดที่เอาไปพัฒนานะครับพัฒนาไปเพิ่มนะครับ เอาผสมเอาควายไทยมาผสมกับนะครับสาย มูล่าจับสลับัดนะ มูล่านะครับมูล่า สายนอกนะครับมูล่านะครับ ท้องเก้าเดือนตรวจท้องผ่านแล้วเพิ่งไปตรวจมาอยู่สนามนะ เพิ่งไปตรวจอยู่สนามสมเด็จนะ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
ห้าแปดห้าศูนย์
ห้าแปดห้าศูนย์นะครับสนใจโทรมาสอบถาม ร้อยสามสิบบวกอยู่นะครับ สูงร้อยสามสิบบวกครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกครับ
ร้อยสามสิบห้าหนึ่งวัดแล้วนะครับร้อยสามสิบห้าบวกวัดแล้ว ประมาณร้อย ครับสามสามสามหารแล้วนะ แต่ว่าอ่างลึกนะครับได้อ่างนะครับได้อ่างอยู่นะครับ ได้อ่างได้นี่ หางดีด้วยนะหางบ่ดอกนะครับ มูลาตัวนี้หางบ่ดอกด้วยนะครับ แสดงว่าเลือด หน้าตาเป็นมูลาอยู่แต่ว่าหางบ่ดอกนะครับเลือดยังโอ้เลือดอ่อนลงหลายเติบแล้วล่ะครับ เพราะว่าสุดนั้น
อันนี้นะห่างเขามาสัมภาษณ์รักพี่ได้เด้อมาทายให้นั่นเนี่ย
ครับ เอาไฟหางขาดเลย ไฟ ตัวนี้คือหางขาด แม่ลูก
อันนี้แม่ลูกครับแม่ลูกมาเบิ่งให้แล้วเนี่ย
ครับแม่ลูกลูกแม่
แม่ลูกอยากหาหมื่นครับอยากไปซื้อดอกแต่ว่าให้เท่าไหร่ก็คุยได้คุยลูกแรกครับเนี่ย
ห้าหมื่นห้าหมื่น ครับลูกเรียกคู่หางใหญ่นะครับ
แม่เป็นจับเทียนึงแล้วเนี่ย
คู่หางใหญ่เงี้ยวนะครับครับได้หางเนี่ยได้เลี่ยมไทยใหญ่นะครับ เลี่ยมไทยใหญ่นะครับ
ลูกบอกหลานบอกใบยก
เอา
เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นลูก
เอาอยู่ในสายใบหยกก็สั่นนะครับหลานใบหยกนะครับลูกสาวเพิ่นนะครับ เล็บกอดดีนะครับ สูงร้อยสามสิบหายหรอกนะครับ นะ ควายแม่สองตัวนะครับควายแม่สองตัวเอาเบิ่งเดี๋ยว
แม่ครับเนี่ย
มูลาหางบัวดอกเดี๋ยวพวกเรามูลาหางบัวดอกเจ้าเหลี่ยมถ่ายใหญ่ๆนะครับ อ่ะโคมนี่หามือ ครับลูกสาวงามๆนะครับส่งแคบดีครับเล็บกอดดีนะครับ
สูงร้อยสามสิบบวกอยู่หรอครับ
ครับ ครับ
แน่นบ่
ประมาณร้อยยี่ไอ้แม่ร้อยสามสิบบวก
ประมาณ
แต่แต่ร้อยสามหาได้ ร้อยสามสิบร้อยสามสิบสามประมาณประมาณร้อยสามสิบบวกถึงร้อยสามหา
คุยได้ครับเนี่ยผู้ใดสนใจคุยได้เด้อ
ประมาณนี้ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดหนึ่ง
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้า
ศูนย์ศูนย์สามหนึ่งครับ
ศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง
ครับพ่อศักดิ์หลักเหลี่ยมครับอันแม่นี่สองหมื่นเจ็ดครับ
ครับ เศร้าเจ็ดเหมือนครับ
เพราะว่ามันเป็นหางขาดหางมันไปเพาะอันง่าตามนะ
ไฟไง หาง หางขาดแล้ว
ตอนนี้เขาจนผิดกันแล้ว นี่
ไฟหางขาด
หัวไปไถนารับจ้างรถไถไปไถนากลับมาคุยหางขาดจ้ากันว่ามันสิฆ่ากันตายเนี่ย
ครับ
นี่หางขาดเจ็ดพันอ๋อ
ครับ ครับ เศร้ากว่าพี่น้องครับสองหมื่นกว่าไปหางขาดพี่น้องเอา ครับ ครับ หางมันบ่ครบก็รุ่นเอาพี่น้องครับ แต่ว่าก็ขายราคา ขายราคาเนื้อนะมันขายราคาเนื้อเนี่ยราคาเศร้ากว่าครับเพิ่น ครับมื้อนี้นะโอ้ ผู้ชมหนาแน่นอยู่นะครับผู้ชมหนาแน่น ควายเราเก่าเอาปอไอแปะก็มีเนี่ยมันไฟ ไฟขอรอเฉลี่ยควายเราเก่าเนาะควายเนื้อเพิ่นนะ เพิ่นต่อราคากันอยู่ ควายเนื้อค่าจักบาทแล้วนะ
สองหมื่นห้าพันครับ
เศร้าหาสองตัวครับ เศร้าตัวควายเนื้อพี่น้องนะเบิ่งเบิ่งเบิ่งไว้พี่น้อง สองหมื่นห้าสั่นนะตกตัวละหมื่นตกตัวละหมื่นสอง อ่ะนะครับ นี่สองตัวเศร้าหานะครับเอานี่ควายผูน้อย
ครับ
ตัวตัวละเจ็ดพัน
เจ็ดร้อยครับผมนี่
อ่ะเจ็ดพัน
สามตัวเลยครับ
สามตัว
ครับตัวละเจ็ดพันเจ็ดร้อยครับ
เจ็ดพันเจ็ดร้อยนะเอา
ครับ
สูงประมาณร้อยเศร้า
ครับผมตัวนั้น
ร้อยยี่สิบ ตัวนั้นสูงกว่ามูแต่ว่าเป็นควายเราเก่าเนาะครับ
ครับผมไปสนใจกันไปเอา
เอาไปขุนไปขุนเจ็ดพันเจ็ดร้อยนะ
ครับผม
ตัวละตัวละ
อ่า
สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนครับ
ศูนย์แปด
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 สี่ห้าห้า
สี่ห้าห้า
เก้าหกสามครับผม
เก้า
ห้อยห้อยเปิดบ้านพลแพงครับอำเภอคำม่วง
หก สามนะครับน้อยเปิดนะครับอยู่คำม่วงนะครับ
ตัวละเจ็ดพันเจ็ดร้อยครับ
เจ็ดพันเจ็ดร้อยเป็นไฟเหนือพี่น้อง
หน่วยสามตัวขายราคาเดียวครับ
ไปคุณ
ราคาเดียวกันหมด
ราคาเดียวราคาเดียวนะ
ขายถูก ขายถูก
อ่ะมีตัวแม่ผมตัวนี้นะครับ มีตัวแม่ผมตัวหนึ่งเนี่ย เจ็ดพันเจ็ดด้วยกันนะครับควายแม่มาถึงหมื่น
ครับผม
<laughs> เอา
ผมยังแม่ทั้งผู้
นะครับทั้งแม่ทั้งผู้นะเอา
ใจจะได้เอา
นี่ นะครับควายแม่ควายแม่มันนะ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสนุนนะครับ ครับ นะครับเจ็ดพันเจ็ดร้อยนะครับ ครับสูงร้อยยี่สิบดอกส่วนแคบดีเด้นะครับ ส่วนแคบดีเด้
ไว้แม่ครับตัวนี้
หางก็ดีนะหางดีนะครับ แต่ว่าเป็นควายเราเก่า
ราคาถูกๆครับ
นะครับถูกๆนะครับ
ซื้อไปเลี้ยงแล้วน้ำถูก น้ำมันแพงเพราะกันซื้อไว้ท่าน
แม่มันเนี่ยไม่ผู้ซื้อ
แม่ละแสนสองแสน
<laughs> ครับ คุณนะคุณมี แม่ลูก แม่ลูก เล็บเป็นควายเราเก่าเนาะ แม่ลูกเหรอครับเนี่ย
แม่นครับ
แม่ลูกค่าจักบาทนะครับ
แม่ลูกผมม่วงสามเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพันนะครับแม่ก็สูงร้อยสามสิบปีดอกนะ เป็นควายเราเก่านะครับ แม่หางขาดนะครับ
ตายโพด
ครับ
เอาแม่ว่า
ครับ
ลูกตัวเมียลูกบู
ลูกตัวเมียนะครับลูกทรงลูกลูกเลี่ยมดีได้ผลลูกอ้วนตับเลยนะครับ ครับ ลูกอ้วนตับเลยโอ้ลูกคือ คือให้ลูกจบเห็นนั่งนี่
ลูกดีได้ครับ
<laughs> งามก็แม่ใช่ไหมลูก
เก่งครับ
ให้ลูกเก่งขนาดนะครับ
ตัวละเจ็ดพันเจ็ดร้อยครับ
ครับ เป็นไงเลี่ยมดีนะเบิ่งกล้ามเนื้อนะครับ อ้วนหมูตุ๋น <laughs> ไก่หน่อยหมูตุ๋นนะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกสาม
หกสาม
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
เจ็ดสองสี่ครับ
เจ็ดสองสี่นะครับสนใจโทรมาสอบถามกันเอา เอาซื้อซื้อลูกแถมเมียโคมเนี่ย
คือแม่เต็มลูก
<laughs> นะครับแม่ทรงลูกเก่งนะถ้าเป็นลูกที่ดีนะครับ นะครับ พอหลวงควายมันมากกันมันผ่านมาหลายมือนะนะครับ มันผ่านมาหลายมือพี่น้อง มากับประเด็นนะครับ นะครับซื้อลูกแถมแม่ได้โคมนี่นะครับขวัญกับมีดีขวัญก็ดีนะครับ ครับ ครับ เพิ่นว่าห้องไว้สามเก่าเนาะ มันบ่มันบ่คนละคนละส่งกันเลยนะ คนละส่งกันเลยนะครับ แต่ว่าก็นะครับ